สวัสดีค่ะ นอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ เบิ่งพี่น้อง ติดลบด้วยพี่น้อง สวีเดนนะคะ เส้นทางไปสวีเดนพี่น้องเอ้ยหนึ่งชั่วโมงนะคะ หมอกหลายพี่น้องข้างทาง รถก็ไม่มีนะคะ เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพี่น้อง มาแต่โรงพยาบาลน่ะไปต่อนะคะ คิดถึงบ้าน ถ่ายไว้พี่น้อง เอาไว้ถ้าเบิ่งเวลากลับไปอยู่ประเทศไทยนะคะ หลายๆปีเคยมาใช้ชีวิตอยู่ประเทศนอร์เวย์ได้เพื่อนๆ อยู่จนเบื่อแล้วนะคะ ตอนนี้คิดถึงแต่ประเทศไทยเลยนะคะ ถนนบ้านเพิ่นพี่น้อง รถบ่มีรถบ่ติด มันขับรถบ่เป็นก็เป็นตาขับเป็นพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มีรถติดนะคะ <coughs> ถ่ายสามนาทีก็ยังดีนะคะเพื่อนๆเอ้ย ถ่ายวันละนิดวันละหน่อยนานๆทีครั้งหนึ่งนะคะ โชเฟอร์นะคะ เอ็นเอ็นเอ็น ขอบคุณนะคะที่กดติดตามมาดามวันนะคะ ลันลาสารคาม inNorway นะคะเพื่อนๆ ไร้สาระก็เบิ่งๆไปพี่น้องเอ้ย มาดามกับบ่มีแนวสิเว้าสิคุยแล้วพี่น้องบ่ค่อยไปไสมาไสนะคะ เฮ็ดวิดีโอไว้ถ้าเบิ่งเวลาเฒ่าเวลาแก่กลับไปอยู่บ้านเฮา ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็ได้มาใช้อยู่ประเทศนอร์เวย์ เส้นทางแบบนี้แบบนี้ เราก็จะได้รู้ ครั้งหนึ่งเราเคยใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ปะปนกันนะคะ ที่แน่ๆก็คือเหงามาก วันๆเล่นแต่เฟซนะคะ มีเพื่อนตรงที่เฟซบุ๊กนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ได้อยู่ได้กินดีโพดพี่น้องเอ้ย งานการก็บ่ได้ทำ แต่ว่าก็ยังไม่แค่นี้นะคะ ความสุขไม่พอนะคะ มันมันเหงาพี่น้อง มันบ่มีเพื่อน อยู่แต่ในบ้าน กินข้าวแล้วก็นอนเล่นเฟซ ไร้สาระเป็นวันๆนะคะ ขอบคุณค่ะที่กดติดตามนะคะ สามนาทีพอแล้วค่ะ บ๊ายบาย รักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ